สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็น Log File Selection นะฮะกับรุ่นที่ชั่วร้ายที่สุดก็คือกัปตันคิดของเรานั่นเองตัวนี้จะมาคู่กับ Luffy นะที่เราเคยรีวิวไปแล้ววันนี้จะมารีวิวกัปตันคิดของเรานั่นเองอันนี้เป็นหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะฮะโอเค เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า อันนี้ในกล่องจะมีติดสกอตเทปไว้ด้วย โอเคหน้า ข้างในเป็นประมาณนี้นะฮะ ค่อนข้างแน่นกล่องเลยนะฮะตัวนี้ อันนี้จะมาเป็นถุงเดียวนะครับโอ้อันนี้แบ่งสองช่องเลยก็คือ มาเป็นตัวกับฐานให้เลยนะฮะไม่ได้มีแยกอะไรเลยนี่ มาเรามาเช็ครายละเอียดกันดีกว่า ตัวฐานก็คือจะเป็นเหมือนตัว Luffy เป็นพื้น ลักษณะแบบนี้นะฮะมีควันอยู่ด้านข้าง ตัวควันก็จะไล่เฉดสีเงาดำดำดำด้วยนี่จะไล่ตามร่องตามอะไรอยู่ นะฮะตัวฐานก็จะมีเหมือนเป็นรอยร้าวอยู่นิดนึงนี่ นะฮะ ส่วนคิดของเรานะฮะ ก็มาในชุดประจำของเขาเลย ตัวสีเนี่ยจะมีลงไฮไลท์ บ้างเล็กน้อยนะฮะตัวกางเกงเนี่ยจะไล่เฉดสีค่อนข้างเห็นชัดเลย และไล่จนไม่รู้ว่าอันไหนเปิดหรือว่าอันไหนเป็นสีกางเกงนะฮะ จะเป็นเหลืองตัด ลงไปเป็นร่องดำอย่างนี้นะฮะสีเหลืองเนี่ยจะนูนออกมานะ ตัวร่องเนี่ยจะบุ๋มลงไปด้วย นะครับ อันนี้ด้านหน้าอันนี้ก็ที่มือก็จะมีโซ่อยู่ คิดแขนขาดไปข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งก็จะไม่มี นะฮะตัวผ้าคลุมก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็นร่องไม่ได้ไฮไลท์สีอันนี้หน้า ค่อนข้างเท่เลยนะฮะคิด ชึบนะรายละเอียดรวมๆจะประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้ ไปยืนคู่ Luffy น่าจะสวยเลยแต่ว่าผมลืมเอา Luffy กลับมา ใส่ฐานก็คือจะประมาณนี้เดี๋ยวเราหมุนให้ดูมา นี่ ก็จะยืนอยู่ประมาณนี้ นะฮะกับตันคิด ของเรานั่นเอง นี่ นะฮะรายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้ความสูงนะฮะถ้าวัดจากในฐานจนถึงหัวเนี่ย มันจะอยู่ที่15เซนนิดๆนะฮะประมาณ 15.3 15.4 นี่อยู่ตรงนี้กับฐานตรงนี้ นะฮะ อันนี้ก็เป็นงาน Log File Selection นะฮะอีกตัวหนึ่งที่เอามารีวิวกันในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO Toys ของเราด้วยนะ นี่ กับไงโอเควันนี้เราก็ ขอบคุณนะครับที่รับดูและรับชมคราวหน้าก็อย่าลืมติดตามช่องเราอีกทีเหมือนกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ